ทุกคน อันนี้จะไปมหาลัย แล้วก็มัน ดีใจมาก เพราะว่า ผมชนะ ทีมของผมชนะ ก็จะเดินไปมหาลัย
เดิน
ทุกคนจะมองผมแล้วก็บอกโว้ คนที่ชนะ
เหรออย่างนั้นเหรอ
ผู้ ชนะ กับทุกคน วันนี้มีอาหารเที่ยงที่ เด็กเขาชอบ
เด็กชอบ เค้ก
เค้ก
<laughs> เค้กน้องทำนั่นน่ะ
แล้วก็มีแครอท
เบบี้แครอท
ครับ
เอาไป มีสองอย่างวันนี้ ไปไปไป ลืมอะไรหรือเปล่า ดอตัน เดน่าดอตันดิน อือฮะ Førerkort ID-kort วิกตี้ วันนี้ทำหมูแดดเดียวอีกแล้วจ้าทุกคน หมูสันคอเนาะติดมันเยอะเลยจ้ะ <laughs> ก็จะอร่อยนิดนึงอะจ้ะ ก็จะทอดแล้วจ้ะนี่ นะทุกคนไปจ้า ลืมเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ ตั้งแต่ที่ไปทำเมมโมแกรมมาเนาะคือตรวจมะเร็งเต้านมเนาะก็คือผลออกมาแล้วเนาะจ้ะตอนแรกนะคนที่ตรวจเขาบอกว่า2 อาทิตย์จะรู้ผลแต่พอดีเรารอเป็นเดือนเลยจ้ะกว่าจะได้จดหมายจากหมอเนาะก็คือผลตรวจเมมโมแกรมก็คือออกมาปกติดีเนาะจ้ะทุกคนจ๋าแล้วใครที่จำได้ว่าเราอะไป เจาะเลือดครั้งสุดท้ายที่ไปตอนเช้าๆน่ะใครจำได้บ้างจ๊ะว่าเรากินไอ้ ยาธาตุเหล็กของหมอไปอะเลือดเราเป็นยังไงบ้างเนาะก็เพิ่งได้ผลเหมือนกันจ้ะทุกคนก็ช้าหน่อยจ้ะก็ ผลก็คือเลือดเพิ่มขึ้นเนาะเลือดมันดีขึ้นจ้ะนั่นแหละแล้วตั้งแต่กินยาวิตามินธาตุเหล็กของหมอไปนะทุกคน เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยหนาวสั่นเท่าไหร่เนาะรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นขึ้นแล้วก็แบบจากที่เมื่อก่อนเคยเล่าให้ทุกคนฟังว่าจะหนาวที่เท้าขึ้นมาก่อนเวลาหนาวตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่จ้ะแต่ว่ามันดีขึ้นมันไม่หนาวสั่นเหมือนแต่ก่อน รู้สึกว่ากินยาของวิตามินธาตุเหล็กของหมอแล้วรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นขึ้นจ้ะนั่นแหละ ใกล้จะได้แล้วจ้ะ นุ่มๆเลย กินด้วยห่อด้วย 1,200 กรัม ทำ หมูห่อหนึ่งอะ ห่อหนึ่งก็ 1,200 กรัม ก็ทำหมดเลย อีกนิดนึงจ้ะ น่าจะเอาประมาณนี้จ้ะทุกคน ฉีกสุก ตักข้าวดิปะลูกปะจะได้กินข้าว
ตักข้าวตักข้าว
จ้าทุกคน โอเคจ้าทุกคน ได้แล้วเดี๋ยวตักแบ่งกันก่อน ตักแบ่งกันก่อนทุกคนจ้ะ ตักออกมาได้3จานจ้ะห่อ แม่กับแมทธิวกิน แล้วก็อันนี้ให้พ่อ จะห่อหรือว่าจะอะไรก็ได้ของพ่อเพราะว่าเรามีต้มข่าด้วยจ้ะอันนี้ ต้มข่าด้วยทุกคน คนต้มข่าดินี่ต้มข่าจ้าทุกคนต้มข่าไก่ อันนี้แมทธิวเขา ขอมา สลัดเราก็มีจ้ะหมูก็แบ่งได้คนละหน่อยจ้ะทุกคนจ้ะ ไปกินข้าวแลงกันจ้ะ ครับแมทธิว ตักเลยแมทธิว
ตักต้มข่า
ตักซุปเลย จะเผ็ดนิดหนึ่งพ่อแม่ใส่พริก ทอด
เห็นอยู่ มันหลาย โอ้ไก่เยอะจริงๆไม่เที่ยวไม่ชอบกินไก่
ไม่ชอบกินไก่
กินแต่ซุปกับเห็ด
เหรอ ให้เพิ่นตักก่อนจ้ะ โอเคจ้ะกินข้าวแลงจ้ะมาชกุด
กินข้าวอยู่ครับ
ชิมก่อนดิเป็นไง ข่อยบ่เอาซุปจ้ะ
อือหือ รสชาติมันเผ็ด
รสชาติมันเผ็ด
อืม
เผ็ดมากไหม นิดนึง
ไหนนิดนึง
สลัด ขอใช้มือ
อืม ใช้มือก็ได้
น้ำพริกปลาแดกจ้ะ
อือหือ อร่อยจัง
หมูนุ่มมาก
อืม ชอบพริก
แมทธิวเป็นน้ำมูกนิดหนึ่งอะ
ใช่ ไม่ใช่นิดหนึ่ง
เยอะอยู่ <laughs> เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยครับ หนาวข้างนอก สดร้อน
หนาวข้างนอกจ้ะทุกคน หนาวอาทิตย์นี้หนาว
ๆอืม ทุกอาทิตย์
จนสิ้นเดือนเนี้ย
อืม ทำอะไรไม่ได้เลย อยู่จะแข่งด้วยเว้ย หนาวมาก
แมทธิวเขารอ แข่งขันฟุตบอล
อืม
แม่บอกแม่ไม่ไปดูนะแม่หนาว แมทธิวบอกต้องไป <laughs> แม่บอกไม่ไป
ทุกคนก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย
ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นไง ถ้าแม่ไปทุกคนก็จะได้เห็นแมทธิวเล่นไงแต่ถ้าแม่ไม่ไปก็ ไม่ได้เห็นไง
อืม
ใช่ไหม มันหนาวพี่น้องหนาวเราก็ไปยืนได้แป๊บเดียวจ้ะ ต้มข่า ต้มข่าไก่
อืม อร่อยมากนะ ต้องขาด
จริงๆเราเอาส้อมมาด้วยนะแต่ว่า ใช้มือ
อืม Jeg er litt syk. Jeg er litt syk. Skal jeg ikke bruke det. Jeg er ikke smart.
Det går bra.
Nei. Kan bruke på.
เดี๋ยวตักไว้ให้อเล็กด้วย ห่อพรุ่งนี้ พ่อก็จะมากินน่าจะกินต้มข่า เขาก็จะห่อหมู พ่ออ่ะ เพราะมันแบ่งกันได้แค่นี้ไงทุกคนมันไม่ได้ทำเยอะไง หมูนุ่มเนาะ
อืม ทุกชิ้น
ทุกชิ้นเลย
ดีมากเลย
ไม่ใช่มันหมูมันเยอะไงตรงเนี้ย
อืมดีมากชอบจัง
แต่หาไม่ได้บ่อยๆนะ
อืม ไป
จะเพิ่มข้าวก็เปล่า
บอก ไม่เยอะแล้ว
เอาเยอะแล้ว คือถ้าเป็นไปได้อะแมทธิวเขาจะกินแต่น้ำ แต่ว่าเห็ดเนี่ยเขากินอยู่นะ เห็ดที่ใส่เนาะเห็ดแชมปิญยองเขากินอยู่
อืม อืม
แต่ว่าไก่อะถ้าเลี่ยงได้เขาก็จะไม่กินเขาจะกินแต่ซุปกับเห็ด <laughs> สองอย่างในต้มข่า
แค่นั้นก็พอแล้ว
อืม
บ่ต้องยาก
ไก่ที่นี่มันไม่ค่อยอร่อยเอาจริงๆไก่ที่เมืองไทยมันจะเหนียวมันจะนุ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือต้มแป๊บเดียวเนื้อมันร่วนไปหมดเลยจ้ะมันไม่มีความแบบ
มันแห้งนิดนึง
มันไม่มีความอร่อยอะ ถ้าไก่บ้านเราทำต้มข่าต้มยำอะไรเงี้ยจะอร่อยมาก แต่ที่นี่ก็คือแบบ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ตามที่บอก แล้วแต่คนชอบจ้ะ
ใช่
อืม อร่อย สลัดกับน้ำสลัด ลองซอส
อืม โอ้ตักข้าวไปเยอะไปนิดนึง
เยอะ
เต็มถ้วยเลยทุกคน
มันอิ่มแล้วใช่ไหม
เราต้องกินหมด
ต้องกินให้หมดเสียดายมัน
กินกับซุปมันง่ายกว่า
เออ เพิ่นว่าเพิ่นตักข้าวหลายไปนิดนึงจ้ะ คือตอนเห็นซุปน่ะมันก็คือแบบหิวเนาะ แล้วหิวด้วย ตอนนี้ก็ตักข้าวเยอะ อันนี้ก็กินให้หมด
ก็อาหารเที่ยง กิน10:30
ใช่ กินข้าวเที่ยง10:30มันก็เลยหิว ก็พอดีแหละกินถ้วยนั้นก็พอดีอิ่มพอดีมันไม่ได้อิ่มแบบเยอะๆกินผักด้วย
ทุกคนเก็บถ้วยชาม
แม่ยังนั่งกินผักอยู่เลยพี่น้อง
กินไปกินไป เราต้องรีบ Idag har jag to nye spillere som ska träna. Men det är bra. Jag vill visa mig sen, men jag är lite syk. Så jag kommer inte vara bra idag. Så ni kommer tro att jag är dålig i så fall. Det är bra. Jag ger mig lite medicin då.
นั่นละ
Så att jag blir frisk.
Bukan dok. Ni spelar ni tränar? Ja.
To idag, en imorgon.
Du idag imorgon. Det slut din kan komma där.
Ja.
ไม่ใช่ได้ Så bra som du kan.
Ja.
Du kan det. Vuxen eller?
Ja, vuxen.
Vuxen. Ja. Så gott.
Så gott.
Ja, jo. Tre bitar sätta på pappaไม่เลย3 ชิ้นหมู3 ชิ้นทุกคนเอาไปมาให้พ่อ
เขาจะกินไหม
เขาจะกินหมดทุกคนก็ชอบหมูทอดค่ะอันนี้เป็นหมูแดดเดียวทอดมันก็จะแบบอร่อยหน่อยวันนี้มีมันเยอะด้วยนะ Har du test nu idag?
Det?
Har du test nu idag?
Jag måste på onsdag.
På onsdag?
เสร็จแล้ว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 นี่ผู้ช่วยแม่ล้างชาม
เสร็จแล้ว
ช่วยบอก
ช่วยเลยไหนดูครับ Tack för hjälpen.
ครับเดี๋ยวแม่จะล้างถ้วยล้างชาม
นั่งกินพักก็ไม่หน่อย
ใช่
บ๊ายบายแล้วทุกคน
บ๊ายบายคน